เปิดต้นเหตุทำตุ๊กกี้โมโห เกิดมา 44 ปี นี่คือครั้งแรกที่โดนหยาม โมโหมาก โดนหยามครั้งแรก เป็นอีกหนึ่งดาราสาวอารมณ์ดี ชื่อดังอย่างตุ๊กกี้สุดารัตน์เราจะเห็นผลงานมากมายของเธอ แต่ละผลงานรวบรวมรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้แฟนคลับทุกคนได้ชมกัน และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่อินสตาแกรมตุ๊กกี้ ล่าสุดเธอโพสต์ในอินสตาแกรมลั่นโมโหนะ พร้อมข้อความที่บอกเพิ่มเติมว่าเกิดมาอายุ 44 ปี นี่คือครั้งแรกที่โดนหยาม ทำหลายคนทั้งในวงการบันเทิงและแฟนคลับฮือฮา ก่อนที่จะเลื่อนไปดูภาพที่สองก็พบว่าเป็นสุนัขคู่ใจเหยียบเท้าตัวเองแค่นั้น งานนี้ทุกคนต่างบอกว่าแม่ตกใจหมดเลย